อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าวันที่ สาม ของการเดินทางมาโอกินาวาครั้งนี้นะคะ เช้านี้เราก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อยเก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทางไปกันนะคะสะพานสะพานแรกที่เราจะไปแวะก็คือ จุดยอดนิยมนะคะที่นี่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาก็คือสะพานโคอุริ จุดนี้ก็คือจุดกลางสะพานนะคะ จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเกาะ จากจุดนี้เราก็สามารถไปดูหินที่เป็นรูปหัวใจได้นะคะ คนจะนิยมแวะมาถ่ายภาพแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชายหาดด้วยนะคะ เป็นจุดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเป็นจุดพักรถ วันที่เรามาก็อากาศจะครึ้มๆนิดนึงนะคะ แต่ทะเลก็ยังสวยอยู่นะทุกคน แป๊บเดียวนะ ทัวร์ลง พอดีช่วงที่เราไปทัวร์ลงพอดีนะคะ ช่วงนี้ที่เราไปเป็นช่วงวันหยุดพอดี แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยที่มาถ่ายภาพ เอาจริงๆตรงนี้ก็สวยทุกมุมนะคะ ถ่ายภาพกันเต็มที่แล้วเราก็เดินทางต่อไปนะคะ สถานที่เราไปเป็นคาเฟ่เราเป็นสายคาเฟ่เนาะ ตรงนี้เรียกว่า On the Beach Cafe ค่ะ
คาเฟ่นี้จะอยู่ เข้ามาหน้าในนิดนึงนะคะ จะแบบมีซอยเล็กๆ ถ้าไม่สังเกตก็จะขับเลยนะ จะมีป้ายอยู่ด้านหน้านะคะ เขียนเขียนว่า On the Beach Cafe อันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มให้เรานะคะ เป็น signature
ออกจากคาเฟ่แล้วเราก็มาต่อที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของโอกินาวาแล้วก็ใหญ่ที่สุด มีพันธุ์ปลาเยอะแยะอันนี้มีพันธุ์ปลาที่หลากหลาย แล้วเราก็มาดูโชว์ปลาโลมาที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพ แต่ว่าตอนโชว์นี้ไม่ได้ถ่ายภาพมาเก็บแต่ภาพในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ น้องปลาในตู้ ดูกันเพลินๆไปเลยนะคะทุกคน
ที่นี่ก็มีการแสดงทั้งปลาที่ เอ่อ ในทะเลน้ำลึก สัตว์ทะเลที่มีพิษ ก่อนที่เราจะไปดำน้ำดูปะการังเราก็ควรมาดูก่อนนะคะว่า สัตว์ทะเลชนิดไหนที่มีพิษที่เราควรระวัง แล้วก็พวกงูทะเลอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง แวะมาชมได้ ที่นิยมมาดูมากที่สุดที่นี่ก็คือฉลามวาฬนะคะ ตัวที่ใหญ่ที่สุด จำได้ว่าเมื่อหลายปีที่แล้วเรามานี้น้องตัวใหญ่ๆมีสองตัวนะคะ แต่มาปีนี้เหลือตัวเดียวอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจนะว่าไปไหนแล้ว น่าจะเสียหรือเปล่า นั่งรอประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ได้เห็นตัวเต็มๆ น้องโฉบลงมาให้ดูข้างล่างนะคะ หลังจากที่วนอยู่ข้างบน นานมากกว่าน้องจะโชว์ตัววันนี้น้องขี้อายนิดนึงนะคะ ตามมาด้วยลูกสมุน <laughs> ลูกสมุนผู้ติดตาม ตัวจริงแบบว่าอยากให้มาเห็นด้วยตาเนื้อมันประทับใจ แล้วเราก็มานั่งร้านอาหารได้นะคะ ในนี้มีคาเฟ่นะ คาเฟ่เราจะจ่ายเพิ่มประมาณ ห้าร้อย เยน เราก็สามารถเข้ามานั่งที่คาเฟ่ได้ เป็นที่นั่งติดขอบเลยนะคะ สั่งอาหารเครื่องดื่มมาแล้วก็นั่งเล่นชิลๆ นั่งได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้ไม่ใช่มนุษย์กบนะ จะเป็นคนพนักงานที่เขาลงไปทำความสะอาด ตรงนี้ก็ได้มีมุมส่วนตัวถ่ายภาพ สุดใกล้ชิดเลยนะคะ วี วี ไอ พี มากวันนี้ นั่งทานไปดูปลาไปนี่ก็มีน้องแวะมาทักทายเป็นช่วงๆ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่า อยู่ในนี้แบบสงบแล้วก็เหมือนเราหลุดไปอยู่ในโลกใต้น้ำเลย ออกจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเราก็เดินทางไปที่ที่พักสำหรับคืนนี้นะคะ คืนนี้ที่พักก็จะอยู่ติดทะเลเลย วันที่เรามาก็จะมีนักเรียนมานะคะ เจอนักเรียนเยอะแยะแต่พอดีนักเรียนเขาเพิ่งขึ้นไป ชายหาดแบบว่าสวยมากแล้วก็ช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี ได้ดูช่วงพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ ทรายละเอียดมาก นี่เราก็พาเข้ามาเช็คอินในห้องนะคะ ห้องจะเป็นแบบ เอ่อ เป็นสไตล์ญี่ปุ่น มีเสื่อตาตามิแต่ว่าห้องกว้างนะคะ เตียงค่อนข้างจะกว้างเลย โรงแรมนี้จะเปิดมานานแล้วนะคะ ดูสิระบบหัวเตียงก็ยังเป็นแบบรุ่นดั้งเดิม แต่ว่าสะอาดนะคะ สะอาดแล้วก็ห้องก็จะแบบติดริมทะเลหมดเลย สามารถมองเห็นทะเล เราพักอยู่ที่ชั้น สิบสอง นะคะ เห็นไหมมีเสื่อตาตามิ เผื่อใครจะมานั่งชมวิว นั่งจิบชากลางคืน หรือว่าใครจะมามีกิจกรรมกับครอบครัว มานั่งดื่มนั่งดริงก์กันก็ตามสบายเลยนะคะ มีระเบียงให้เราออกไปข้างนอก ห้องแบบว่ากว้างมาก มาถึงเราก็เป็นช่วงเย็นแล้วค่ะ ใกล้พระอาทิตย์จะตก วันที่มาครึ้ม ครึ้มตั้งแต่เช้าจนเย็น แต่ก็ยังมีทะเลให้ดูสวยๆนะคะ ก็มายืนดู พระอาทิตย์ ตก ทะเลไป มีเรือประมง ตอนกลางคืนน่ะก็วิวสวยนะคะ ลืมถ่ายช่วงกลางคืนจะมีเรือแบบ น่าจะเป็นเรือตกหมึกนะ ใกล้ๆ กลางคืนก็ออกมาชมวิวได้ ดูดาว กับทะเล ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะ เงียบสงบค่ะ ไม่ค่อย มีผู้คน ลงมาเดินข้างล่างกันบ้างนะคะ ข้างล่างก็ มีหาดทราย ตรงนี้ก็จะมีทางเดินเชื่อมไปที่ ข้างๆจะมีถ้ำเล็กๆ มีมุมให้เราถ่ายรูป ถอดรองเท้าเดินได้เลยนะคะ ทรายละเอียด เดินแล้วแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่เจ็บเท้าอ่ะ มันไม่มีอะไรบาดเท้า ตรงนี้เห็นมีเด็กๆนักเรียนมาเขียนไว้นะคะ อันนี้เราไม่ได้เป็นคนเขียนนะ มีคนมาเขียนไว้ก่อน เราก็เนียนๆถ่ายรูปไป น้ำใสมากค่ะ ตอนที่เรามาเดินรู้สึกว่า กลางคืนน้ำจะขึ้นมานะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเราลงมาเดินเล่น ก็จะมีน้ำขึ้นมาข้างบน ช่วงนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว จะมีถ้ำเล็กๆอ่ะ มันไม่เรียกว่าถ้ำหรือเปล่า มันเป็นเคฟแบบว่าเอาตัวเข้าไปอยู่ในนี้ได้ เราก็ลองไปแบบว่าเก็บภาพมุมนี้ดูนะคะ มโนว่าเราอยู่ในถ้ำอะไรแบบเนี้ย ได้ได้มุมอีกมุมหนึ่งนะ เป็นมุมกล้องเพราะว่าเคยเห็น คลิปของโอกินาวา จะมีมุมแบบถ่ายมาจาก ข้างในแบบนี้ เราก็ได้เวลาทานอาหารเย็นนะคะ ที่นี่อาหารเย็นจะรวมมากับที่พักเราจองแบบว่ารวมอาหารเย็นด้วยนะคะ ห้องอาหารก็ติดกับวิวทะเล ตอนห้องอาหารเย็นกับห้องอาหารเช้าจะเป็นห้องเดียวกัน จะมีออเดิร์ฟมาเสิร์ฟแล้วก็เป็นสเต็กนะคะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีผลไม้กับเค้กให้ แล้วก็มีชาจิบบนห้องนะคะ นี่เราไปถ่ายภาพมาตอนเย็น ได้ภาพสวยเลยอะ และแล้วก็มาถึงเช้าวันใหม่ของวันที่สี่นะคะ รู้สึกว่าอากาศจะเปิดกว่าวันแรกนะคะ วัน ตอนเช้า ดูทะเลสวยแล้วก็ถ่ายภาพมันมีแสงดีกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานมันใกล้จะแสงหมดนะคะ ก็เลยถ่ายภาพออกมามืดๆไปหน่อยนึง เก็บภาพก่อนจะออกเดินทางนะคะ วันนี้เราก็ เห็นมีเกาะเล็กๆอยู่ใกล้ๆโรงแรมอะค่ะ ข้ามข้ามสะพานมาขับรถมาประมาณสิบนาที ก็ข้ามเกาะมาเกาะเนี้ย เป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็มีชายหาดข้างๆชายหาดนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ มีคาเฟ่ที่แบบทำกิจกรรมทางน้ำได้ มีเจ็ตสกีให้ขี่ มี เอ่อ กิจกรรมทางน้ำให้เล่นตรงนี้เราเห็นเด็กญี่ปุ่น เขามาเอากระชอนมาซ้อน น่าจะซ้อนปลาเล่นหรือเปล่า รู้สึกข้างๆจะมีวิลล่าด้วยนะ เหมือนเขาจะมาเป็นวิลล่าให้แบบเป็นหลังอะ จำชื่อไม่ได้นะคะว่าตรงนี้ชื่อเกาะอะไรแต่ว่ามันใกล้กับที่เราพักเมื่อคืน ขับรถมาแป๊บเดียว เนี่ยเขาก็ขับเจ็ตสกีโชว์นะคะหนึ่งรอบ แล้วก็เดินขึ้นมาที่จอดรถจะผ่านบ้าน ตอนแรกคิดว่าเป็นบ้านแต่จริงๆมันเป็นคาเฟ่นะทุกคน คาเฟ่ที่อยู่บนบ้านน่ารักไหม แล้วก็มาแวะทานขนม ขนมอันนี้ก็จะเป็นชีสเค้ก เค้กเนื้อนุ่มมาก แล้วก็มีโรลเค้กมันม่วงนะคะ อยากจะลองชิมดู ก็เลยซื้อมาอย่างละชิ้น อร่อยดีนะคะ ก็คือไม่หวานมาก แล้วก็มานาโกะ Pineapple Park นะคะ ตรงนี้เป็น สวนสับปะรดเป็นแบบ theme park นะคะ ตรงนี้ก็เสียค่าชมประมาณจำได้คนละ หนึ่งพันสองร้อย เยนสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เด็กประมาณ เจ็ดร้อย เยนนะ ถ้าจำไม่ผิด มาถึงเขาก็จะให้เรานั่งรถแบบเนี้ย เป็นรถ สับปะรดน่ารักดีนะทุกคน แล้วก็ ซื้อบัตรมา เด็กๆชอบอะเห็นครอบครัวมากันแบบพาเด็กๆมา นั่งรถเล่นกัน มีฝรั่งมาด้วยนะ พาครอบครัวมาวันหยุด ก็มาขึ้นรถ รถนี่ก็จะพาวนไปรอบๆไร่สับปะรด จริงๆไร่มันก็ไม่กว้างมากนะคะ ออกเดินทางได้ รถก็จะพาวนไป ช่วงที่ไปอ่ะนักท่องเที่ยวเยอะเลย แล้วก็ เต็มทุกคัน นี่ก็จะมีไร่สับปะรด ไม่รู้ว่าเป็นสับปะรดพันธุ์เดียวกับที่ไทยหรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่าให้เที่ยวท่องเที่ยวแบบแนวธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็มีมะละกอ ช่วงที่ไปนะ มีดอกซากุระบานพอดีเลย รถก็จะพาเราวนเลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็พามาส่งข้างในสวนอีกสวนหนึ่งนะคะ ก็จะเปลี่ยนมานั่งรถคันเล็ก รถคันเล็กนี่ก็จะค่อนข้างส่วนตัวนะ ถ้าใครมาครอบครัวสองคนก็นั่งสองคน ใครมาสี่คนก็ นั่งสี่คนลงจากรถแล้วก็มาเดิน ชมสวน คล้ายๆเป็นสวนพฤกษศาสตร์ เดินไปเรื่อยๆ มีสีเขียวสบายตา อากาศก็เย็นด้วยค่ะ ช่วงเรามาเย็นสบาย แล้วก็มี รถมานี่นะคะที่เรานั่งเข้ามา ตรงนี้ถ้ามาเป็นครอบครัวก็นั่ง เขาจะจัดให้เป็นครอบครัวใครครอบครัวมัน อุ๊ย โบกมือให้ ไม่ได้มาด้วยกันนะ เขาก็โบกมือทักทายเนาะ อารมณ์แบบว่ามาท่องเที่ยวแล้วก็ friendly กับทุกคนอารมณ์พาไป ตอนนี้เราก็มาดูสวนผีเสื้อนะคะ ในนี้มีสวนผีเสื้อให้ดูด้วย จะมาดูวงจรผีเสื้อตั้งแต่ตอนนี้เป็นดักแด้ ดักแด้จริงๆนะ ที่เขาเพาะไว้ในสวนเราก็ได้ดู ดักแด้ แล้วก็ตัวหนอน เริ่มต้นจากเป็นหนอน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดักแด้ ก่อนที่จะกลายมาเป็นผีเสื้อสวยงามให้ทุกคน ก็มาเราก็มีให้เด็กๆได้เรียนรู้ธรรมชาติด้วย สำหรับค่าบัตรเราว่าที่นี่คุ้มแล้วมันหลากหลาย แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งก็มีส่วนที่เป็นไดโนเสาร์ด้วย บางคนอาจจะกลัวนะ เสียงแบบว่ามีเอฟเฟกต์ส่ายหัวได้ กระดิกหางได้ นี่ซูมให้ดู แยกเขี้ยวด้วย ถ้าเด็กผู้ชายอาจจะชอบนะคะ สวนก็มีบริเวณเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ของฝากข้างหน้า ที่นี่เราชอบที่เขามีไอเดียนำสับปะรดมาต่อยอด เพราะว่าสับปะรดจะมีอยู่ที่ เกาะโอกินาวานะคะ ในญี่ปุ่นใน ส่วนบนจะไม่สามารถปลูกสับปะรดได้ นี่มีตุ๊กตา สับปะรดเอาไปถือคนละตัวสองตัวเห็นเด็กๆอุ้มกันน่ารัก มีไวน์สับปะรด เขาทำแพ็กเกจแบบว่า มันทำให้เพิ่มมูลค่าสินค้า เราดูแล้วค่อนข้างราคาจะสูงนะคะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าที่ไทยบ้านเราสับปะรดมีเยอะเนาะ เราเคยทานสับปะรดที่ เออราคาที่แบบ จับต้องได้แล้วก็ราคาไม่สูงมาก เรามาดูที่นี่แล้วก็แบบบางอันแปดชิ้น อย่างเราซื้อพายสับปะรดมาแปดชิ้น พันกว่าเยน เค้กสับปะรดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาค่อนข้างจะ ใช้ วัตถุดิบที่ดี อันนี้ก็เป็นพายสับปะรด หอมมาก อร่อยมากค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดขายของฝาก ขนาดถุงเนี่ย ถุงโอมาโมริยังมี สับปะรดเลย ก็ลูกอมสับปะรด ห้องน้ำทุกอย่าง กาแฟสับปะรดก็มี น้ำสับปะรดแบบเข้มข้น แล้วก็มีซีซ่า ถวายสับปะรดให้ซีซ่าไปเลย นี่ประตูห้องน้ำ แล้วก็เป็นสับปะรดน้ำแข็งใสก็คือแบบเขาเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เยอะมาก ดูเป็นไอเดียได้เลยว่าถ้าเราบ้านเรามีสับปะรดเยอะๆเนาะ อันนี้เป็นสับปะรดสี คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้นะคะ รอชม อี พี ต่อไปขอบคุณค่ะ